สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพามาความรู้กับ ของเก่านะครับแบบไหนสร้างกำไร ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือพลาสติก ที่ทุกคนเห็นนี่ครับพลาสติกนะครับจากคลิปรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งดีเหมือนกันนะครับรถมอเตอร์ไซค์เก่านี่ครับ พลาสติกแข็งนี่คือผมคัดแยกมาผมซื้อ มานำแน่นะครับนำลูกค้านี่บ่ครับนี่คือพลาสติกแข็ง ซื้อมาคัดแยกขายบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับหลักๆก็คือบอร์ด ทำกำไรให้นะครับ บางอย่างผมก็บ่แกะนะครับ เพราะว่าแกะไปแล้ว เขาอาจจะบ่ซื้อเพราะว่ามันชิ้นหน่อยนะครับ นี่ครับเขาก็ไปให้ โรงงานเขาแกะเองนะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบนะครับยกตัวอย่างเนี่ย คือไม้ช็อตยุงเก่านะครับในนี้มีอย่าง มีแบตครับแบตกับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับขายบอร์ด มันขายแบตมันนะตัวแกะออกมานะครับ นี่ครับก็ได้อีกราคาหนึ่งนะครับส่วนผมผมบ่แกะนะครับผมเลือกขายแบบนี้นะครับ นี่ครับผมไม่ช็อตยุงนี่ครับลายครับนี่คือไม้ช็อตยุง กะ บอร์ดนะครับบอร์ดเล็กๆน้อยๆผมจะบ่แกะนะครับ ผมจะชั่งกิโลขายหมดเลยนะครับ งานของผมนะครับส่วนมากมีแต่ชิ้นใหญ่โครงทีวีนะครับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้ นี่ครับโครง ทีวีเก่านะครับ ได้มากเลยครับงานแกะของผมนะครับ พลาสติกนะครับทรงจำนวนหลายๆหนึ่งตันนะครับ ผมต้องซับแบบนี้ให้ได้หนึ่งตันนะครับ นี่ครับ อัดเลี่ยงดีๆนะครับหนักเลยครับเพราะว่ามัน เป็นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่นี่จะหนักนะครับเพราะจากการเลี้ยงดีๆผมเคยไปส่งได้หนึ่งตันนะครับ เทียบตันหนึ่งกับอีกห้าสิบโลตันหนึ่งร้อยกิโลสิครับ ต้องให้ได้ประมาณนี้ครับ ถึงจะคุ้มค่าน้ำมันนะครับ ผมหน่อยก็นี่ก็บ่ค่อยคุ้มนะครับ ส่วน อย่างอื่นนะครับที่ผมเอาไปขายครับ งานประเภทนี้ครับที่เห็นนี่เขาจะบ่ค่อยอยากซื้อให้ผมนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่คือ เขามาขายให้ผมนะครับเป็นกระสอบเขามาส่ง หลักๆผมจะบ่ซื้อนะครับเขาว่ามันหน่อยมันเห็นอย่างนะครับ ผมจะซื้อแต่ชิ้นใหญ่ แบบนี้นะครับ ชิ้นใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะ ได้ราคาตามที่เขาต้องการนะครับ จะไม่ชิ้นน้อยๆมันก็บ่ได้ครับเพราะว่าค่อยใส่ปนไปครับเทียเล็กเทียละหน่อยนะครับ เอาไปเทียเดียว เขาก็บ่ซื้อนะครับ นี่การบดการปนกันไปเทียเล็กเทียหน่อยมันก็ได้เยอะครับไม่ว่าเอาไปที่ถุงใหญ่ๆแบบนี้เขาก็บ่ซื้อนะครับ นี่คืองานพลาสติกแข็งนะครับของผมนะครับ จากงานพลาสติกแข็งก็มี ประเภทมีเนียมอีกนะครับใครจะเรียกเห็ดมีเนียมทองแดงนะครับหรือว่าจะแกะแต่ทองแดงก็ได้นะครับ หรือว่าเฮ็ดแต่น้ำเศษเหล็กก็ได้นะครับหลายอย่างมากเลยครับอลูมิเนียมก็สามารถ สร้างกำไรได้กันครับไปซื้อมาครับซื้อมาเมามาบ่อึดดอกครับ ผู้ที่เขาบ่แกะ ลาย นะครับเพราะ เขาแกะบ่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่แกะยากมากเลยครับทุกคน นะครับ งานอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกอ่อนนะครับโครงเครื่องซักผ้า บ่มีหยังนะครับพลาสติกอ่อนถูกถูก มากๆเลยครับแทบบ่คุ้มค่าน้ำมันเกียร์ไปส่ง ขายครับพูดตามตรงเลยบ่คุ้มนะครับ นี่ครับ บ่มีประโยชน์อีหยังนะครับ โลหนึ่งก็สี่ห้าบาทนึงครับ ประมาณนี้นะครับ สมัยตะกี้นะครับ สิบบาทเก้าบาทนะครับผมเคยส่งนะครับราคามันดีกว่านี้ก็ ดีนะครับแต่ว่าบ่ดีมาได้ สองสามปีแล้วครับราคานี้นะครับอันนี้คือพลาสติกแข็งนะครับพลาสติกแข็งก็เหมือนกันนะครับ พลาสติกคือว่าพลาสติกอ่อนลงพลาสติกแข็งกันลงคือกันนะครับ